สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ TRNTV คนอ่านข่าว เติ้ล ธนพลเตรียมละทางโลก เปิดใจวางแผนออกบวช เติ้ล ธนพลวางแผนเตรียมบวชหลังออกจากเรือนจำ เผย เคยปรึกษาคนที่รู้จัก ผมไม่ไหวแล้ว อยากขอโทษที่ทำผิด พ่อแม่เคยสอนมาไม่ให้ทำร้ายผู้หญิง เคลียร์ดราม่าออกรายการกันแล้วสำหรับกรณีการทำร้ายร่างกายแฟนสาวของเติ้ล ธนพล ที่เมื่อกลางดึกของวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นิวนิว เอวเด้ง แฟนสาวได้ออกมาโพสต์ข้อความว่าถูกคนที่รักทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บทั่วทั้งตัว โดยล่าสุดได้มีการออกมาเคลียร์ใจกันผ่านรายการโหนกระแสที่ในรายการมีทางด้านของนิวนิว เอวเด้ง เติ้ล ธนพล และทนายไพศาล เปิดใจถึงสาเหตุของการทำร้ายร่างกายแฟนสาว ซึ่งเจ้าตัวบอกว่าเป็นการที่เรื่องราวหลายๆเรื่องสะสมมาโดยตลอด บวกกับอาจจะเป็นเพราะตัวเองนั้นได้หยุดใช้ยาในการรักษาโรคซึมเศร้าด้วย ซึ่งหลังจากที่ได้ปรับความเข้าใจกันแล้วนั้น ทางด้านของเติ้ลก็ได้เปิดเผยว่าความคิดก่อนที่จะมามีเรื่องนี้ ตั้งใจว่าหลังจากที่ออกจากเรือนจำ ตัวเองตั้งใจจะบวชมานานแล้ว เมื่อเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น ก็รู้สึกผิด อยากจะขอโทษ พ่อแม่ก็เคยสอนมาว่าให้ให้เกียรติผู้หญิง ไม่ให้ทำร้ายผู้หญิง หลังจากนี้จะขอบวช ทางด้านของหนุ่ม กรรชัยก็บอกว่าจะขอไปร่วมงานบวชด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ Bright ที วี อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และถ้าหากมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ